สวัสดีครับ ตัวนี้ซื้อเสื้อมาฝากอีหยังนะ
เราอนุวาต
โอ้ยเขาคีบกูเบิด จะมีความรู้สึกยังไง ซื้อเสื้อมาฝาก ไอ้แคทไปใส่แล้ว โอ้โอ้ไอ้แคทก็ไอ้พลอยไปใส่แล้ว ซื้อเสื้อมาฝากมาเบิ่งมึงก็ดู ผู้ใดจะเป็นผู้เอาผู้ใดจะเป็นผู้เอาเสื้อ
ให้พ่อเอา
เอาเฮ้ยไอ้แคทละเอาเสื้อเออมาเปิดเบิ่งสองคนเร็วๆ
เสือยังก็แดงๆอะ
เสืออีหยังเป็นสัตว์
ก็เสือเสือสีแดงมา
เออ
ว่าใส่สีแดงเนี่ย
มอนเป็นเสือของทางวงผลิต
บ่
เอานี่มาเบิ่งว่า
เสือสีแดงว่าเอา
จะเอาให้ใส่
เอาอีหยังเอาให้ใส่หรือเอาให้ใส่
จะเอาให้
นี่หยังเนี่ย
ให้ใส่
ให้ใส่อ๋อเออ
เออ เอาเร็ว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 
เออ
เอาไหมเอาไหมท้าวเวทน่ะ เดี๋ยวเอาไว้กับแม่
ไหนกันดูสิ
อะไรซื้อเสื้อเสื้อแบรนด์เนม
กันดูนะ นะกันดูนะ
อย่าเพิ่งดูก่อนค่ะเจ้า
ซื้อเสือมาให้
อีหยังเสืออีหยัง
เขาซื้อเสือมาฝากมาเบิ่งน้ำกันดู
กล้องบ่
ฮะ สวัสดี
น้องปลามาเบิ่งดู
มันอาจจะมูลค่าบ่หลายแต่ก็อยากซื้อให้เพราะว่าที่จริง
มาเบิ่งเสือนี่ไหม
ที่จริงว่าใส่โบนัส แต่ว่าคือสิให้บ่ได้แล้วล่ะเปลี่ยนแผนแล้ว
อ๋อ มา มาเปลี่ยน
ซื้อให้อาแคทกับอาอาพลอย
โอ้มาเบิ่ง มาเบิ่งเสือถือใจอยู่บ่
ให้อาเป็นพยานบ่
เออให้เบิ่งเป็นพยาน
เออเป็นพยานคือหนักเถอะแต่เบิ่งดูสีหยัง
เบิ่งก่อน
อย่าเสียงดังน้องจะตื่น
โอ้เสือสีขาว
เออ เปิดเบิ่งได้ดี
เว้ย
เดี๋ยวเสือขึ้นมา
เสือคือเป็นกลมๆหืม
อ่าของอาตัว้นี้
โอ เปิ ด
อีหยังให้
เบิดนี้ได้บ่
ห้อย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 บ่แม่นบ่แม่น
เสือคือแบบกลมน้องเปล่า
ฮะ
เปิ
ปาดโอ้
ดผล
เอาไปตั้งตัว
ย
ไม่บ่แม่นบ่
มันไม่ครบนะนี่
เดี๋ยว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 บ่แม่นของพ่อติ
ครบอยู่
เออเออ
ยังไง
บ่แม่นของพ่อบ่เขาหลงผิดบ่แม่นนี่
พ่อบอยอยากได้เสือบ่เอาพ่อบอ
บ่เอาเอาไปเสียเสียอันนี้มา
บ่อันนี้พ่อบอ
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ อันนี้คืออยากให้โบนัส
โอ้ยขอบคุณ
อ่า แคทกับอาพลอยหาเพิ่นอันนี้
ครับครับขอบคุณครับ
แต่ว่า เงินส่วนนี้เพิ่นก็สิบ่ได้ใช้ดอกแต่ว่าเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดอิหยังบุ
ตั้งรัก
เฮ็ดเพิ่น
เอาไปตั้งหลักตั้งหยังกันแล้วแต่เพิ่นนะครับ อันนี้คือ
ธุรกิจส่วนตัว
อันนี้คือแบบ อันนี้
มา
อันนี้ อันนี้คือน้องน้องมะนาวไหมา
มา
เพราะว่าน้องมานะบ่ได้ค่อยให้ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ไปอยู่นำ
แม่น
อันนี้
กับบี้ให้ใส่อยู่
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะขายออกเพิ่นเด้อนี่เด้อ
ใครโอะอย่าไปใส่
อันนี้คือบ่แม่นหยังเลยครับ อันนี้มันบ่แม่นเงินอิหยังดอก อันนี้คือน้องมานะเก็บไว้อยู่แล้ว เก็บไว้ว่าสิให้เพิ่นอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้เป็นก้อน
คืออันว่าแม่นว่าน้องมะนาวมาให้ใส่เลยให้ใส่อยู่แต่ว่าเป็นเดือนเนาะ
ใช่
เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
เดือนเดือน
แต่ว่าบางหลายๆเดือนน้องมานะบ่ได้ให้คือมานะรวบน้องมานะรวบรวมไป
เออแม่น
เดือนไหนเฮาเรือเฮากะ
ก็คือ
เพราะว่า
เรือเก็บเรือใส่
ก็คือแคทกับพ่อยกับ
คือจั่งค่าใช้จ่ายเนาะเรากินอยู่นำกัน บางเทื่ออาแคทก็จ่ายให้น้องมานะหลายเติบ
ก็คือตั้งตั้งแต่อันนั้นมากะสิเป็นส่วนมากะสิเป็นแคทซื้อ ส่วนน้องก็สิให้แบบน้ำมัน หรือว่า
ก็ต้องขอก็
ค่าใช้จ่ายอหย่างประมาณนี้เนาะมันก็ยวนๆกัน
แม่นก็ยังกับ FC กับ FC อันนำ FC ที่เพิ่นให้ให้รางวัลน้ำใจนำ
แม่น
ขอบคุณพ่อ
ก็คือแม่ๆที่เพิ่นให้ค่าขนมแคบหรือน้องมานะหรือว่า
แม่น อันนี้บ่แม่นหยังดีอาที่ที่แม่แม่โอนมาให้ได้นี่นั่น
เอา
ให้อาได้เนี่ย
เอาบอก
ไอ้บางเทื่อก็แม่ๆบางท่านเพิ่นก็
ลูกใคร ไม่เอาให้มา
ค่าอาแม่ให้ค่าห้องค่าน้ำมันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
แม่น ไอ้เป็นก้อนหนึ่งเพื่อจะได้ไปใส่ธุระอิหยังเพิ่นนะครับแล้วก็
แม่นขอบคุณครับเพราะว่าน้องมานะหรือแม่ๆก็ต้องขอขอบคุณนำแม่ๆก็สิ
ขอนี่ล่ะที่สำคัญต้องขอบคุณแม่ๆก่อน
แม่นที่สำคัญต้องขอบคุณแม่ๆเพราะว่าแม่ๆสิมีค่านู่นค่านี่ให้แคทตลอด
แม่น
เป็นค่าขนมค่ากาแฟนู่นนั่นนี่ให้แคทจั่งซี้นะ
อืมคนเฮ็ดมาลัย
ขอบคุณค่ะบ่คือว่าสิหายหลายปานนี้
แม่น อืม
หลายแฮง
ทึ่งไหมเอาถือ
ไม่มันเยอะมากเลยนะ
ใช่
เยอะ
อยากให้เพราะว่าเขาถ้าน้องมานะมีก็ต้องมีไปนำกัน ถ้ามีแล้วก็ต้องมีไปด้วยกัน
เยอะเหรอ
หือ
น้องพามมานี่เยอะ
มันเยอะแบ่งมานี่สิ กำลังแบ่งอยู่ มันดึงไม่ออก
อืม
แล้วพี่น้อง
ไปตั้งรักตั้งตัว
ใช้หมดไหม
ฮะ
ฮะ ใช้หมดไหม ไม่เหลือไม่ได้ใช้เผื่อ
ผมต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะครับ ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
แม่นขอบคุณแม่แม่
เบื้อนี่ล่ะคนที่เป็นคนขับรถดูแลเราต้องให้เพิ่นไปนำก่อนที่จะมองข้ามไปหาคนอื่นก่อนที่จะให้คนอื่น
ทุกทุกๆคน
แต่ว่าเราอย่าลืมให้สองคนนี้
ครับก็ขอให้น้องมันอะเจริญเจริญหรือว่าแม่
นะครับ
แมน
แม่ๆก็ขอที่ให้เฮามาก็ขอให้ได้คืนสิบเท่าพันเท่า
แมน ให้มีแต่คนหาคนแพงนะคะเด้อ
แม่น มีเราต้องมีนำกัน
เมื่อวานที่ผู้ใดสิเข้ามากอะ
อันนี้อันนี้คือเยอะมากเลยนะแม่
เยอะเยอะ
แม่น
ที่สุดในชีวิตไหมนี่
เออ มันเยอะมากเลยนะ
ก็คันเปรียบเทียบคือคันเฮาเฮ็ดงานก็เหมือนเฮ็ดเดือนใช้เดือนแล้วก็ให้ส่งให้ย่าใช้แต่อันนี้มันเป็นเงินเก็บเลย
ทำว่าเป็นเงินเก็บหนึ่งละเพราะว่าอาอา
แม่นเป็นเงินก้อนเลย
อาแคทอาพลอยเพิ่นก็เพิ่นก็มีบ้านอยู่แต่ว่าบ้านเพิ่นก็ต้องต้องได้เอาออกเพราะว่ามันต้องถมดินใหม่เพิ่นก็เอาไว้เก็บไว้เฮ็ดบ้าน
แม่นอันนั้นอันนั้นมันก็คือ อนาคตข้างหน้าเนาะจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันไปเนาะพี่น้อง
แม่น
มุ้งเก้าอี้ออก
แม่น อันนี้ก็คือเป็นเงินก้อนแค่กะสิเก็บไว้บ่ว่าสิ
อันนี้อันนี้ใส่เสียน้ำเนี่ย
ใส่ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด
บ่ว่าสิแม่นสิใช้ไม่เป็นประโยชน์ที่สุดบ่ว่าสิ
อืม
ได้ถอยกันละ
ก็คือจั่งซี้ล่ะเอื้อยอ้าย
วันแล้วก็ให้แกใส่แล้วเนาะ
มีแล้ว
มีแล้ว
ขายออกเขาใส่แล้ว
มีเอาไว้ให้ไอ้
นะ
ก็คือเอื้อยอ้ายก็ยังจังอาพูดนี่
อ๋อเขาสิกินนี่บ่เขาไม่ได้นั่งนั่งกินพุ่นติ
บ่ได้เฮ็ดงาน ก็ ซอยๆกันไปจุนเจือกันไปเนาะพี่น้องเหมือน
ใส่สินั่งกิน
แม่น
มันเขามีหมองนางอยู่นี่
พี่น้องพี่น้องให้แคทมากก็คือใส่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดบ่มีแบบเอาไปใส่เล่นนู่นนั่นนี่บ่มี
แมนไอ้แค่มันเก็บเงินเก่ง
เพราะบางเดือนเพราะอาแคทก็เอาเอาเงินให้ครอบครัวใช้นะครับ ผมไม่ได้เอาใช้เพราะผมเป็นคนผมเก็บเก็บเงิน
แต่คือคือของแค
หลายๆ
บลา
ทเดือนเดือนหนึงนี่บ่ว่าสิเป็นค่าห้องพักเข้าทางกรุงเทพเนาะคือจั่งเราไปเราก็ไปพักพู้นถามบางคนถามว่าเอาเป็นหยังคือเปิดห้องพักไว้
แม่น
มันคุ้มเด้พี่น้อง เหมือนถ้าเราไปกรุงเทพอย่างงี้ก็ในกรุงเทพอะมันแพงอยู่แล้วห้องละพันละพันเราไปหามื้อก็ห้าพันแต่ว่าถ้าเราเราเช่าไว้จั่งซี้ก็เดือนละสี่พันห้าห้าพันอิหยังแล้วแต่เราอยู่นานอยู่น้อย
แม่น แม่น
แม่นมันก็มันก็ดีต่อเราอะ
อืม
อืม อืมมันสะดวกสบายด้วย ถ้าเราขึ้นไปคันเราขึ้นไปกรุงเทพก็บ่ได้คิดอิหยังยาก
มีก็มีมีหมองอยู่แล้วอะเอา
แม่น แม่น
อืม
ง่ายๆเนาะอืม
แม่น บ่ได้คิดหาว่าอู้สิไปแล่นหาหม้องพักอยู่ไสนะ
ป๊าดปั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 ด
อันนี้ก็คือนี่แหละ
ซื้อเขาว่าคูณสองเออเอาพักไหม
ในส่วนที่ ส่วนที่น้องมานะแล้วก็ส่วนที่แม่แม่ๆให้ก็คือ
อืม
เออ
ได้มากอะ
มา คุณเจียว
ก็คือมาซื้อ
ลุงป้าหน้าอาปู่ย่าตายายอืมปู่ย่า
แม่น ครอบครัวแล้วก็น้ากินกันปันกันกิน
ย่า
อืม
มีซักเป็นย่าหนองมาเลยอยู่นี่
อืมเธอไว้ก่อนเอาผู้ไปใส่อีกคุณพ่อคุณพี่ไปใส่เล็กน้อย
แดม
เอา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 คุณพ่อคุณพี่ไปช่างไหนเอา
อาพูดอืม
คุณพ่อมาไหมคุณพ่อ
โอ๊ยไม่อยากถ่ายไก่เลยมันสียื้อมันสีดำ
คุณพ่อพ่อบอกล้างมือก่อน
โอ๊ย
มาแม่คุณพ่อ
เร็ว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 
บอเด้คุณพ่อล้างมือก่อนเห็นไหมเอาน้องปาล์มสวัสดีค่ะหรือยัง โอ้ตายตายมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำกัน มากินข้าวด้วยกัน
เอาเธอเอิญอะไรมาบ่
นี่ป้า
จักแหละอีทอมเอิญหรอบ่
ด หมูสามชั้นไหมน่ะอย่ากินแห้งเด้อค่ะน่ะต้นใหญ่แท้
อามีอามีให้อาผู้
อ
ให้อาผู้ไป
ื ม
ใช้
ให้เอา
อ๋อไม่ใช่ค่ะสักคาสั่งของให้ก็จะได้หน่อย
อืม เออ ขอบคุณครับครับ
อื ม ก็บ่ได้ค่อยให้นะคะบ่ได้บ่ได้ค่อยให้
โอ้ยอีหยังดาดคอ
ไม่ได้ค่อยให้
อีหยังอีหยังค่ะน่ะ
มาแม่คุณพ่อนะ
เอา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 
เจ้าคุณมากินข้าว
ครับ
อืม
นี่ทั้งคาซางคาหนุนคานี่คาเห็ดแบบนี้แหละ
อะไร
พ่อคนนี้แหละ
นี่ล่ะแม่
ค่าค่าเช้าทำนั่นละ
อันนี้ก็ว่าอยากให้อันโอ๊ยทำไมน้องมานะเอาเงินมาแจกวันนี้บ่แม่นนะครับเพราะว่าน้องมานะบ่ได้ค่อยให้ทางบ้านเนาะแล้วก็น้องมานะคิดว่าน้องมานะให้ทางบ้านแล้วน้องมานะสิได้กลับขึ้นมาหลายกว่าเก่า
แมน
ไม่
คุณพ่อเอาไปไว้ใส่ทั้งนี้ให้มันครบสองปีให้ใส่มันประหยัดที่สุด
บ่แม่นและอีกอย่างอยากก็ให้ก็ให้คนในครอบครัวบ่ได้ให้ผู้อื่น
ฮะ แม่นเพราะคนอื่นเขาก็ให้แหละแต่ว่าคนในบุคคลในครอบครัวเราก็ต้องให้เหมือนกันนะ
แมน ถามว่าเพิ่นเพิ่นให้บ่เพิ่นเพิ่นให้อยู่เด้พี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อบ่ได้มาบอกผู้ใดรู้
แม่นให้แต่ว่าผมผมบ่กล้าทายออกสื่อแต่ว่า
โอ้แต่ว่าผมได้หลายใบเลย
ได้หลายใบอยู่บ่มาพี่มาพี่มาใส่
แม่น
ฮะ
พี่ เอาไว้ใบเดียวก็พอ
มาเด็ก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 ๆคนละร้อยนี่
อ้าย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาไปไป
เด็กเด็กๆมาเร็วๆน้องนิ้งมาเร็วๆ
อืมกะเอาไว้ฮะ
กุญแจรถมา
อ่า
เออเออมีเงินแล้วนะ
มาเรียง
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเบิ่ง
ฮะ
เด็กลิ้น
เอาเด็กลิ้น เด็กลิ้นก็หายไปทางป่าเลยเหรอ
เด็กลิ้นนะสัตว์
อันนี้น้องขิงน้องน้อง
เพิ่น
มาต่อแม่เด็กลิ้น
เพิ่น เพิ่นเพิ่นก็ยังว่าให้อ้ายให้ของอ้ายทำนั่น
อ่ะอ่ะ
แม่
ไอ้เฮ็ดงานทางชีวิตได้ซ้ำนี่
ผู้ใดตากผ้าให้ลามือนี่
เออ
เออ
มีบ่ตาก
เอ้าซ้ำนี่ก็พอดีได้ดีใจ
ของน้อง
เอาว่างานนี่มันหลายใบเนาะ
ได้ละ นะ
เออใบเดียว
เออใส่ใส่ใบเดียว
เดือนหนึง เดือนหนึงมือละจักบาท
ฮะ
เดือนหนึ่งมือละจักบาท
มือละสามบาท
มือ
อันนี้อันนี้
มือละบาท
อันนี้ให้น้องปาล์มใช้เพราะน้องมานะไม่ค่อยได้บ่ค่อยได้ให้
เฮ้ย
ห้าม
เบิ่งเบิ่งหน้าตาตื่น
เฮ้อ เอา
เอา
หน้าตาตื่นว่าคิดว่า
เก็บไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอหย่างก็ว่าไปที่มันขาดแคลน
บอน้อง กับพอดีเลยน้องปางสิได้ไปซื้อชุดอะไรนะชุดชุดพละบอก
ชุดพละ
กินข้าว
พี่ดาบอกนะไอ้แคทน้องปางตกใจมีของหนูน้ำบอก
น้องมานาตก เออ น้องปาล์มตกใจบ่
เอาขึ้นไอ้ข่อยก็ได้ข่อยอยู่ยังหายแล้วล่ะ
ไม่ใช่มือละบาทเนาะ
อ่าอันนี้ให้เก็บไปซื้อๆ
นี่
เฮงเฮงมันมันเจริญเจริญเด้อมานาเด้อเอาเงินให้
นี่นี่นี่
ครับผม
ยา หาพันบาท
ยา ยาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ให้คืนไปพันเท่าร้อยเท่าหมื่นเท่าเจริญเจริญนะบักหลาเด้
เออ อีเดีย
นี
อ
่
ให้มาเท่าใดก็ให้กลับกลับขึ้นไปเท่านั้น
ไปน้ำกันเดินน้ำกัน เดี๋ยวมันอาจจะได้กลับ
นี
ให้ให้กลับขึ้นไปหลายก็นี่
ขึ้น่มาหลายกว่านี้
แมน
เออ
หัวกระเป๋าเดี๋ยวไพ่เมื่อเลยพอ
จากลากกับลากเปล่า
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ
นี่ของน้องมานา.